สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Camper and the Wolf นะครับ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันอยู่ที่ Outdoor Botanica นะครับ Outdoor Botanica ชวนพวกเรานะครับมาแคมปิ้งแบบตัวเปล่านะครับ พกมาแค่เสบียงเท่านั้น เพราะเขาบอกว่าที่นี่มีครบทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็น camper มือใหม่นะครับ หรือใครกำลังมองหาอุปกรณ์แคมปิ้งอยู่เนี่ยบอกว่ามาที่เนี่ยได้ครบจบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีทั้ง tent หรือว่าเครื่องนอน อุปกรณ์ทำครัว พวก tableware หรือจะเป็นกระติกเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะครับ เราก็เลยมาแต่ตัวเลย แล้วก็พกเสบียงมาวันนี้จะมาทำเมนูสายแคมป์นะครับ ยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งเหมือนกัน วันนี้เมนูที่เราเตรียมมามันเหมาะกับเตาตัวนี้มากก็เลยหยิบมาลองเลยนะครับ bio lite Fire Pit ตัวนี้ผมเห็นมาสักพักแล้วล่ะ แล้วก็มีโอกาสมาที่นี่ก็เลยขอหยิบมาลองเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ดูไปพร้อม ๆ กันด้วย ตัวนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีเป็นเหมือน power bank นะ มีเป็นแบตเตอรี่ที่เราสามารถชาร์จเก็บเขาเรียกอะไรเป็นไฟสำรอง ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรก็คือสามารถ control ระบบพัดลมนะครับ ช่วยในการจุดไฟเร่งไฟ แล้วก็เราสามารถ control ระดับความแรงของไฟเนี่ยได้ ซึ่งสะดวกกว่านั้นนะครับ มันสามารถโหลดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของเรานะครับ bio lite Energy เราก็สามารถ sync กันได้เลยนี่ปุ๊บมันก็จะ compare กับตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับไฟได้เลยเนี่ยมีปิดเปิดนะครับ มีระดับ 4 ระดับด้วยกันทำงานแล้ว ตัวเนี้ยระดับก็จะบอกด้วยนะว่าแบตเตอรี่ตอนเนี้ยใช้ได้อีกเท่าไหร่นี่ 14 ชั่วโมงกว่า แล้วก็เราสามารถใช้เป็น power bank ในการชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ของเราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เจ๋งมากเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลย นี่หยิบมาทุกอย่างเลยนะ มีดจานชามนี่ยูโคตัวนี้เป็นเซตน่ารักมาก มีแบบเป็นจานเป็นชามแล้วเป็นแก้วช้อนส้อมครบเลย แล้วก็เอามาใช้ใส่วัตถุดิบในการทำอาหารของเราวันนี้ อันนี้ก็ชอบ เพิ่งเคยเห็นสแตนลีย์เป็นชามแล้วเป็นเซตมีจานเล็ก ๆ ด้วย อันนี้มันอยู่ในเซตนี่นะชุดหม้อกระทะอันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูเบอร์เกอร์นะครับสาย camp เดี๋ยวมาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการทำยังไงทำไปพร้อมๆกันเลยครับ กับอุปกรณ์แคมปิ้งเหล่านี้ เบอร์เกอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายรสชาตินะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบกินรสไหนบ้างแล้วก็ใส่มันไปเนาะแต่วันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์ที่ขอให้ชื่อว่าเป็น Ultimate Burger แล้วกันนะครับ มันครบรสก็เราจะมี burger bun นะครับ แล้วก็มีเนื้อนะครับ ตัวที่จะมาทำเบอร์เกอร์ของเรา ผักเราก็จะเป็น butterhead หรือว่าใช้พวกตระกูล cos อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ชอบผักแบบไหนก็คือเลือกแบบที่เราชอบได้เลย ก็จะมีหอมแดง มีหอมแดงแล้วก็มีเลมอนครับ แล้วก็เนื้อสัตว์อีกอย่างหนึ่งก็คือเบคอน เบคอนนี่คือ hamburger เนี่ยเป็นของที่ต้องมีนะคู่กันเลย เพราะจะได้รสเขาเรียกว่าความมันของเบคอน แล้วก็กลิ่น smoke ขั้นแรกผมจะทำดองหอมแดงก่อนนะครับจิงโก้เราก็จะเอาหอมแดงเนี่ยมาซอยเป็นชิ้นบางๆ เอาไว้ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำเลมอนนะครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ผสมเอาไว้เพื่อจะทำให้มันเกิดความเปรี้ยวความหวานออกมาจากหอมแดงอันนี้เราก็จะทำพักเอาไว้ก่อน ต่อไปก็จะมาทำในส่วนของซอส ซอสมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเราจะใช้มายองเนสมายองเนสประมาณนึงนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยซอสมะเขือเทศ ketchup นะครับ นิดหน่อย ต่อไปก็จะเป็น Worcester sauce นะครับ Worcester sauce ก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับ และก็ทาบาสโกนะครับ ก็คือเพิ่มความเผ็ด อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตัวทาบาโก แล้วเราก็จะเอาน้ำเลมอนนะครับ ที่เราดองหอมแดงเนี่ย มาใส่อีกนิดนึงนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับมัน หลังจากซอยผักเสร็จแล้วเราก็จะเอามาคลุกเคล้ากับตัวซอสที่เราผสมเอาไว้ให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้ตัวซอสของเบอร์เกอร์ของเราแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเนื้อนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อเราก็จะผสมสัดส่วนนะ เป็นส่วนของเนื้อแดงประมาณ 75% แล้วก็ไขมันอีก 25% นะครับ เพราะว่าเวลาเรา grill เนี่ยมันจะไม่แห้งจนเกินไป เราก็ปั้นๆให้ นวดนิดนึงนะครับ ให้เนื้อมันเกิดความหนืดแล้วก็จับตัวกัน เราจะไม่ปรุงหรือหมักตัวเนื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าการปรุงเนี่ยเราจะใช้เกลือกับพริกไทยใช่ไหมเกลือถ้าเกิดเราหมักทิ้งไว้อะมันจะดูดความชื้นจากเนื้อออกนะครับทำให้เนื้อเราเวลาไปกริลเนี่ยมันจะแห้งนะครับ แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราปรุงตอนที่เรากริลเลยนะครับพอได้ขนาดพอเหมาะแล้ว ผมจะกดเป็นช่องตรงกลางเนี่ยไว้นิดนึงเพราะเวลาเราย่างเนี่ยมันจะได้ความร้อนเนี่ยเข้าไปถึงด้านในนะครับทำให้เนื้อมันสุกทั่วถึงกันครับวิธีย่างเนื้อผมก็จะปรุงด้านหนึ่งก่อนนะครับเกลือพริกไทยเสร็จแล้วเราก็เอาด้านที่ปรุงเนี่ยลงไปย่างแล้วเราค่อยปรุงอีกด้านหนึ่งพอเราย่างแล้วก็ดูความสุกที่เราต้องการนะครับ เราจะใช้มัสตาร์ดนะครับไปทาบนเนื้อทั้งสองด้าน แล้วเราก็จะย่างเบคอนไปด้วยนะครับ เบคอนเราก็จะย่างแบบทิ้งไปเลยให้มันได้ความกรอบให้มันมีความ crispy นิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อนะครับกับเบคอนขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาย่างขนมปังกัน ทีนี้ผมจะเขาเรียกว่าใช้จุ่มน้ำมันของเบคอนนิดหนึ่งนะมันจะได้ความหอมปกติจะทานเนยใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเบอร์เกอร์ bun ตัวนี้จะเป็น brioche bun มันจะมีเขาเรียกรสชาติความเนยเนี่ยมากอยู่แล้ว เราก็เลยจะเอาความหอมของมันของเบคอนเนี่ยเข้าไปมันของเบคอนมันก็จะมีความคล้ายๆเนยนะนิดหน่อย ต่อไปเราก็จะเป็นการรวมร่างของเบอร์เกอร์ของเรา แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Ultimate Burger ของเราต้องกินมาแล้วล่ะ Ultimate Burger นะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะนอนที่ tent หลังนี้จะแอบนอนอยู่เนี่ยนะ นี่เคลตี้นะครับ tent เคลตี้ตอนนี้มีแล้วนะครับที่ Outdoor Botanica เข้ามาดูได้ ก็ทุกคนมากันได้นะครับที่นี่นะครับเปิดทุกวันนะครับ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ มาตรการการป้องกันระบบการคัดกรองของเขานี่เป็นไปตามของนโยบายของรัฐบาลนะครับ มากันได้มาตัวเปล่าเหมือนเราวันนี้นะครับ มาตัวเปล่าแล้วจบในที่เดียวนะครับสำหรับ Outdoor Botanica นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรไปแคมปิ้งที่ไหนนะครับ มีเมนูอะไรเด็ดๆ อยากให้เราทำเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ Camper and the Wolf ครับ